สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรกครับ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พบกับฮอฟเฟนไฮม์ คืนนี้เวลาเที่ยงคืน ดอร์ทมุนด์ฟอร์มหลังโดดเด่น ด้วยผลงานไม่แพ้ใครจะตลอด หก เกมท้ายลีก เสมอ หนึ่ง ชี้ให้เห็นถึงแนวรุกสุดเฉียบคมของพวกเขา แถมขุมกำลังที่มียังเป็นต่ออยู่มาก ฟันธง ดอร์ทมุนด์ดูเดือด คู่ที่สอง แซนด์เฮาเซ่น พบกับ เลเวอร์คูเซ่น คืนนี้เวลาเที่ยงคืน เลเวอร์คูเซ่น โชว์โหดด้วยผลงานฟาดชัยติดต่อกันถึง แปด เกมซ้อนทุกรายการ ขณะที่แซนด์เฮาเซ่น แนวรุกที่มียังไม่เฉียบขาดพอ ฉะนั้นเกมนี้เชียร์ เลเวอร์คูเซ่นเจ๋งกว่าเยอะ คู่ที่สาม ซาบรุคเคน พบกับบาเยิร์น มิวนิก คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้า ซาบรุคเคน ขุมกำลังที่มียังเป็นรองอยู่มาก อีกทั้งยังต้องเตรียมรับมือผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์น มิวนิก ที่ฟอร์ม และขุมกำลังแข็งแกร่งกว่ามาก ด้วยผลงานชนะ ห้า นัดติดทุกรายการ ฟันธง บาเยิร์น มิวนิก ยิงยับ คู่ที่สี่ เวสต์แฮมยูไนเต็ด พบกับอาร์เซนอล คืนนี้เวลาตีสองครึ่ง อาร์เซนอล แนวรุกดุเดือดกันสุดๆ แถมล่าสุดยังสามารถเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ ห้าต่อศูนย์ ยิ่งตอกย้ำถึงเกมรุกที่เฉียบขาดของพวกเขา ฟันธง อาร์เซนอล กอดชัย คู่ที่ห้า บอร์นมัธ พบกับลิเวอร์พูล คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้า ลิเวอร์พูล โชว์ฟอร์มออกมาได้ดีไม่น้อย ด้วยผลงานชนะรวด สาม นัดติดทุกรายการ ต่างจากบอร์นมัธที่ฟอร์มแย่สุดๆ ด้วยผลงานคว้าชัยไปได้เพียงเกมเดียวจาก ห้า นัดท้ายลีก ฟันธง ลิเวอร์พูล ดูดีกว่า ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ